สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ มาเจอกันวันนี้ตอนเช้าเก้าโมงกว่าค่ะ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยน้ำให้กุหลาบนะคะ แล้วก็พาชมสวนด้วย วันนี้จะทำหลายอย่างนะคะ ทั้งใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาค่ะ นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ ใส่ปุ๋ยก่อนดีกว่า ฉีดยาเอาไว้ที่หลังนะคะน่ายาที่เตรียมไว้นะคะ ที่จะฉีดนะคะ ตอนนี้สวนกำลังสวยเลยค่ะดอกไม้หลายๆอย่างกำลังบานเริ่มงามนะคะ เนี่ยบานอยู่ทนหลายวันนะคะ ยิ่งแดดออกก็ยิ่งสวยนะคะ นี่มา ชมสวนกันค่ะ <laughs> อันนี้อาจจะไม่สุภาพต้องขอโทษนะคะ แดดดีก็ตากรองเท้าหน่อยค่ะ ตากรองเท้าหน่อย นี่ค่ะ บานกันเยอะเลยนะคะ สีขาวสีม่วงสีเหลือง มาร์กาเร็ตก็กำลังจะแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็เริ่มสูงเริ่มยาวขึ้นแล้ว นี่นะคะ อันนี้ไม่ตายนะคะ แล้วก็โตไวมากและที่สำคัญเดี๋ยวก็ แพร่กระจายออกมาแถวนี้แล้วค่ะเนี่ย นี่ อันนี้ก็อยู่นานแล้วนะคะ หนูถ่ายมาจะเป็นเดือนแล้วมั้งนี่ ก็ยังไม่ยังไม่วายนะคะ ยังมีมีสีม่วงกับสีขาวนะคะในบ้าน เดี๋ยวปีนี้ปีนี้ละค่ะเนี่ย พอมันดอกเสร็จนะคะ ก็เลี้ยงต้นมันไปสักพัก แล้วค่อยมาขุดหัวแล้วก็ขยายออกนะคะ นี่บานเยอะแล้วพวกนี้ นะคะ กุหลาบต้นนี้น่าจะไม่รอดนะคะ สงสัยต้องขุดทิ้งแล้วค่ะเนี่ย My Garden นี่ค่ะ สังเกตง่ายเห็นไหมคะเนี่ย ใบ ตายแล้วค่ะเนี่ย ตาย นี่ก็ตาย เอาไว้ก็ ไม่รอดแล้วล่ะเนี่ย บอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตายนะคะ จะค่อยๆตายค่ะ คงใช้เวลาสัก สามสี่ อาทิตย์เนี่ยค่ะ เรียบร้อยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะขุดออกเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะคะ รีบเลยเพราะว่าช่วงนี้กุหลาบออกเยอะค่ะ เป็นช่วงที่ซื้อต้นกุหลาบกิ่งพันธุ์กุหลาบปลูกได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ ตายช่วงนี้ก็ดีค่ะ จะได้รู้ นี่หนึ่งต้นนะคะ ที่จะต้องขุดทิ้งวันนี้นะคะ มันคงเป็นที่รากมันนะ เนี่ย ไม่รอดแล้วล่ะ แต่ก็ยังมีขาวๆอยู่นะคะ แต่ก็ช่างเถอะไม่เก็บไว้แล้วค่ะ เสียเวลา หนูเป็นคนที่แบบไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวหาเงินซื้อใหม่เลย จบข่าวค่ะ นี่ยังไงก็ไม่รอดเนี่ย เป็นที่หัวกะโหลกนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าน้ำเยอะน้ำน้อยหรือว่าปุ๋ยเยอะปุ๋ยน้อยไม่ต้องไปคิดขนาดนั้นค่ะ หรือว่าปุ๋ยเยอะ น้ำมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้ามันเป็นที่ปุ๋ยที่น้ำนะมันคงตายทุกต้นแล้วค่ะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยเหมือนกัน น้ำก็ลดเหมือนกัน ฝนก็ตกวันเดียวกันใช่ไหมคะ มันเป็นที่ต้นของมันนั่นแหละค่ะ อย่าคิดเยอะค่ะ ซื้อใหม่เลย จบ เดี๋ยวเอายามาโรยตรงนี้ค่ะ โรยตรงนี้ ปล่อยไป ดูต้นข้างๆเนี่ย กำลังดีเลยค่ะ โอลิเบียติดดอกแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาเกือบทุกตุ่มแล้วนี่ค่ะ ติดดอก เดี๋ยววันนี้ต้องฉีดยา เป็นครั้งแรกที่ฉีดยาเพราะอะไรช้าเลยค่ะ <laughs> ช่วงนี้ช้า เนี่ยหนอนเริ่มมากินแมลงเริ่มมากินแล้วนะคะ มีหนอนมีแมลงนะคะ ต้องกันไว้ก่อน เนี่ย เนี่ยค่ะกำลังงามค่ะ หลายอย่างในสวนกำลังงาม นี่หนูลดปุ๋ยน้ำไปแล้วนะคะ มาไม่พูดเยอะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยน้ำให้ดู นี่ค่ะ ถังนี้แปดลิตรนะคะ แปดลิตร น้ำหนึ่งถัง แฟนบอกว่า ใช้หนึ่งฝาได้ นี่ค่ะ เอาฝานี่แหละค่ะ ปุ๋ยน้ำ อุ้ย ปุ๋ยน้ำนะคะ อู้เนี่ยข้างหลังนี่สวยเลย ดอกแฟนตาซีเหรอ นี่สูตรของปุ๋ยก็แปดสิบห้า ห้านะคะ ใบดอกรากนะคะ หนูจำแค่นี้ละสามอย่างเนี่ยเวลาซื้อปุ๋ยนะคะ ใบดอกรากนะคะ มันจะมีรูปกุหลาบรูปผักผลไม้อยู่ นี่ค่ะ หนึ่งขวดก็ใช้ได้นานนะคะ ส่วนมากหนูไม่ค่อยขยันรดเพราะอะไรขี้เกียจค่ะ กว่าจะเสร็จ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไมโลสนะคะ ปุ๋ยของไมโลสนะคะ สูตรของปุ๋ยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ใบดอกรากนะคะ นี่ สูตรของมัน แปดร้อยมิลลิลิตรเหรอคะ อยู่ในนี้ ก็ครั้งหนึ่งถังหนึ่งก็ใช้หนึ่งฝาค่ะ จะเอาขวดไหนก็ได้นะคะ อันนี้เอามาให้โชว์ให้ดูเฉยๆ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะเอาขวดไหน งั้นก็เอาไมโลสก่อนแล้วกัน นี่ค่ะ ปุ๋ยน้ำนะคะ นี่ อ่านตามฉลาก ใช้ตามฉลากก็ได้นะคะ แล้วแต่ จะหกไหมนี่ สีเหมือนน้ำปลาเลยค่ะเนี่ย สีเหมือนน้ำปลาเลย หนึ่งฝาเนี่ย ใช้หนึ่งฝานะคะ อันนี้พวกนี้ลดไปแล้วนะคะเนี่ย เห็นเปียกๆเนี่ยลดไปแล้ว คนให้มันเข้าๆกันค่ะ ไปค่ะ ไปลด ดอกไม้หนูกำลังสวยเลย เนี่ยปลูกจากต้นเล็กๆนะคะเนี่ย จากต้นเล็กๆตั้งแต่ปีใหม่มั้งคะเนี่ยหนูปลูกนะเห็นไหมคะ ช่วงเดือนสามเดือนสี่นี้ก็เห็นผลงานแล้วค่ะ ซื้อต้นเล็กจะราคาถูก ซื้อต้นใหญ่จะราคาแพงนะคะ ถ้าเราไปซื้อซื้อต้นใหญ่ขนาดนี้มาปลูกนะ มันขายต้นหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าเราซื้อต้นเล็กๆมาปลูก ก็จะซื้อประมาณสิบกว่าบาทเองค่ะ ถูก นี่ค่ะ มาลดมาถึงโซนนี้ นี่ กุหลาบมันเป็นทรงพุ่ม เวลาเราปลูกต้นไม้ดอกไม้คลุมดินเราก็ปลูกต้นเตี้ยๆนะคะ มันจะได้ balance กัน ฝั่งนู้นก็เป็นสีขาวนะคะ อันนั้นก็จะสูงหน่อยไม่เป็นไร คือให้มัน balance กันนั่นแหละค่ะ เนี่ยมันก็จะพอดีนะคะ สวน สวนที่เราออกมาก็จะพอดี เสียงแหบๆหน่อยขอโทษนะคะ เป็นหวัดเป็นไข้ไอยังไม่หายเลยค่ะ หลายวันละ กินยาหมอก็ดีขึ้น นี่ค่ะ ถังหนึ่งก็ลดไปประมาณนี้แหละค่ะ ก็ลดทุกอย่างนี่แหละ ดูสีม่วงกำลังสวย ต้นนี้งามแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวจะสอนดู ดูกิ่งตาบอดด้วยนะคะ กิ่งที่ไม่แข็งแรงด้วย ว่าควรเด็ดทิ้งหรือเอาไว้ด้วยนะคะ ดูข้างหลังนั่นก็กำลังงามเลยอ่ะ เดี๋ยวปีนี้จะขยายออกอีกนะคะ ไม่รู้จะขยายไปไหน แต่ชอบค่ะ ปลูกแล้วปลูกเลยนะคะ มันเป็นหัว มันจะขึ้นทุกปี เราไม่ต้องซื้อบ่อย หนึ่งถังนี่ได้ประมาณสามต้นนี่แหละค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ผสมใหม่นะคะ เราผสมใหม่ น้ำหนึ่งถังหนึ่งฝานะคะ เดี๋ยวเดือนหน้า เดือนหน้าช่วงกลางๆเดือนหนูจะใส่ปุ๋ยเม็ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปุ๋ยเม็ดที่บ้านนี้จะใส่สองเดือนครั้งนะคะ นับเลขคู่นะคะ ครั้งที่แล้วหนูใส่เดือนกุมภาช่วงสิ้นเดือนนะคะ เดือนสอง เดือนสี่ เดือนหก แปด สิบ นะคะ จะใส่ประมาณนี้ค่ะ ปุ๋ยนะ ปุ๋ยเม็ดนะคะ สองเดือนครั้ง ส่วนปุ๋ยน้ำนี่ช่วงเนี้ยติดดอก เริ่มติดดอก ถ้าขยันก็ให้ใส่อาทิตย์ละครั้งนะคะ ปุ๋ยน้ำ ถ้าขยันนะ ส่วนมาก หนูไม่ค่อยขยันค่ะ พูดตรงๆ จะใส่เป็นบางต้น เฉพาะต้นที่อยากให้ฟูๆ หนูจะใส่นะคะ เพราะอะไรขี้เกียจนี่แหละค่ะ ก็จะเสร็จนานนะคะเนี่ย แต่ละ แต่ละ แต่ละต้นเนี่ย จะเสร็จเนี่ย หนูต้องมาทำแบบเนี้ย ถ้าใส่ปุ๋ยน้ำนะคะ ส่วนมากหนูชอบใส่ปุ๋ยเม็ด อันนี้ไมโลสนะคะ อันนี้กุหลาบเลื้อยสีแดง นางสวยมากเลยค่ะ กิ่งกระโดงก็เนี่ยค่ะ สองกิ่งใหญ่ๆกำลังมานี่ค่ะ หนึ่ง สอง หนูไม่ได้ถ่ายลงคลิปมาประมาณสี่วัน วันนี้เป็นที่ห้าหรือเปล่าคะ ก็สังเกตดูไวไหมคะเนี่ย ไวนะ หนูอัดคลิปนะวันต่อวันนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ค้างไว้เป็นคืนนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวรดน้ำเสร็จแล้วหนูจะฉีดยานะคะ เอาเลิกสะดวกนะคะ แต่รดน้ำก็อยากให้เป็นเช้ากับเย็นนะคะ อยากให้เป็นเช้ากับเย็น เพราะกลางวันแดดจะจัดมันจะลวกไม่ใช่อะไรหรอก แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ <laughs> ร้อนแรงมาก ดูเนี่ยเห็นไหม ป้ายหลุดป้ายหาย ของต้นไหน โอ้ ต้นเนี้ย ป้ายหายต้นนี้ ต้นนี้สีขาวสวยและหอมด้วยนะคะ เนี่ย ป้ายหลุดหายของต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวมามัดไว้ ของต้นนี้นะคะ โลซ่านะคะ ตรงนี้ ดูไม่ค่อยแข็งแรงเลย แต่ไม่ตายหรอก แต่ไม่แข็งแรง <laughs> นี่ค่ะ ปุ๋ยน้ำเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูหนูจะพามาดูต้นที่ไม่งามอีกหนึ่งต้นนะคะ สงสัยจะได้พิฆาตอีกหนึ่งต้นแล้ว เนี่ยมาดูตรงนี้ ต้นนี้ก็สวยนะคะ สวยงามด้วยโลซ่านะคะ เอ่อ ชาลิมานะคะเนี่ย มาเกือบจะคืบแล้วเนี่ย อันนี้ติดดอกนะคะเนี่ย เนี่ยกำลังงาม ส่วนต้นข้างๆดูนี่ค่ะ สีม่วงนะคะ ชิโนบุเรโตยนะคะ นี่ไม่แข็งแรงมากเลยค่ะเนี่ย กิ่งนี้กำลังจะตายนะคะเนี่ย กิ่งนี้กำลังจะตาย นี่พวกนี้ไม่น่าดอก น่าจะเป็นกิ่งตาบอดหมดนะคะ ก็ให้เด็ดทิ้งเลยค่ะ โอกาสที่จะดอกก็น่าจะมีกิ่งนี้กิ่งเดียว นี่คือโอกาสนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะดอกไหม เนี่ย ถ้าอย่างนี้คือไม่แข็งแรงเห็นไหมคะ นี่ สำหรับหนูคิดในใจไว้ว่าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันตาย นี่ค่ะโคนต้นมันนะ มันคงเป็นที่รากนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าหนูจะไปซื้อกุหลาบ แล้วก็ถ้าเจอสวยๆงามๆ อาจจะมาขุดไอ้นี่ออก เอาไปไว้ในกระถาง แล้วก็เอาต้นใหม่ลง คือไม่เสียเวลารอนะคะ ไม่เสียเวลารอ เนี่ยค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งที่สังเกตง่ายค่ะ สังเกตกุหลาบนะคะ ดูรู้เรื่องเลย เนี่ย ดูสี ถ้าเจอกิ่งตาบอดก็เด็ดทิ้งได้นะคะ ถ้าดูออกแล้วอะ ถ้าดูยังไม่ออกก็ปล่อยไปค่ะ ส่วนตัวหนูนั่นดูออกนะคะ ก็บางต้นก็จะเด็ดทิ้งเลย บางต้นก็จะปล่อยไว้ ใบกุหลาบมีประโยชน์ก็จริงแต่เยอะเยอะมากก็ไม่ดีนะคะ นี่ ถ้าอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ถ้าอย่างนี้กิ่งตาบอดนะคะ เนี่ย เนี่ยข้างในเนี่ย ถ้ามันไม่ยาวไม่ใหญ่เหมือนกิ่งอื่นนะคะ คือกิ่งตาบอดเนี่ย สั้นๆมาสองสามกิ่งแบบเนี้ย สองสามก้านนี้กิ่งตาบอด เด็ดทิ้งค่ะ เดือนสี่นี่หนูเริ่มเด็ดแล้วนะคะ <laughs> เด็ดหลายต้นด้วย เอาไว้ก็เปลืองน้ำเปลืองอาหารค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก เด็ดได้เลยนะคะเนี่ย ดูนี่เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้คือกิ่งดีนะคะเนี่ย กิ่งดีหนึ่งอันสองอัน อันนี้คือกิ่งตาบอดเห็นไหมคะ เกิดพร้อมกันเนี่ยออกเนี่ยเห็นไหมนี่ สั้นกับยาวแค่นี้เอง นี่ค่ะ บางคนออกมาโอ้เสียดายใบอ่ะ ก็ไม่เด็ดก็ได้นะคะ ไม่ได้จำเป็น ไม่มีอะไรผิดถูกนะคะ ไม่ได้จำเป็น แล้วแต่เราค่ะ แล้วแต่เรา ไม่เด็ดก็ไม่เป็นไร ถ้าเด็ดก็โอกาสที่จะแตก เอ่อ กิ่งใหม่มันจะแตกขึ้นมา มันก็เร็วขึ้นนะคะ เนี่ย ต้นนี้ก็งาม นี่ค่ะ ต้นนี้ อ่ะ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆอยากจะเห็นต้นนี้ <sighs> สวยงามอยู่นะคะ นี่กำลังโอเคเลย ส่องไปค่ะ ไม่ต้องเอาไว้เยอะก็ได้ นี่ค่ะเนี่ย นี่กิ่งตาบอด เด็ดทิ้งเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นแตกมาแบบนี้จะคิดว่ากิ่งกระโดงไม่ใช่นะคะเนี่ย อันนี้เด็ดทิ้งค่ะ กิ่งตาบอด โอ้ยเจ็บเนาะ แท่งคอย นี่ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย มีอยู่ก้านเดียวเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เด็ดทิ้งค่ะ มันจะได้ มันจะได้แตกมาอีก อันนี้มี มีหนึ่งอัน สองอัน สามอัน มีเยอะเลยค่ะเนี่ย หนูก็จะเด็ดทิ้งนะคะ เห็นไหม เอาไว้สองกิ่งใหญ่นะคะเนี่ย แล้วเด็ดสองกิ่งเล็กนี่ทิ้ง นี่เห็นไหมคะ มีก้านสองก้าน เนี่ยกิ่งตาบอดทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยหนึ่งอันสองอันเนี่ยสามอัน เด็ดทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ค่ะ วิธีสังเกตนะคะสังเกตได้แล้วแล้วก็เด็ดได้เลยค่ะ เนี่ยกิ่งใหญ่สวยเห็นไหมคะเนี่ยออกมาเป็นคืบแล้วค่ะเนี่ย เป็นคืบแล้ว นี่ก็เนี่ยกิ่งตาบอดเนี่ย นี่เห็นไหมคะ มีอยู่หนึ่งก้านใบ มีเวลาก็เด็ดได้เลยค่ะ โอเคค่ะวันนี้แนะนำแนะนำพารดปุ๋ยน้ำนะคะแล้วก็เด็ดกิ่งตาบอดนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะไป เอ่อ ใส่ยาไม่ใช่ใส่ยาสิฉีดยา ฉีดยากุหลาบนะคะ ฉีดยากุหลาบ ต้นไม้ดอกไม้เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะส่วนตัวไม่ไม่เฉพาะไม่ใช่ว่าเฉพาะกุหลาบอย่างเดียวทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็ดูใบดมใบไปก่อนค่ะ บางทีใบก็ เอ่อหอมเหมือนกันนะ <laughs> ความรู้สึก นี่ค่ะ ยังเงาอยู่นะคะดูสิมีเพี้ยมีอะไรไหม ยังไม่ได้โดนยาสักครั้งนะคะอันนี้ วันนี้อากาศอยู่ที่ตอนนี้นะคะสิบสามองศาสิบสี่องศานะคะเก้าโมงเช้าเสียงนกร้อง นี่ค่ะสวน นี่บานอยู่นานแล้วนะ แดด สามสี่ วันแล้วค่ะ สวยเลยช่วงนี้โอบ้าจังญี่ปุ่นมา ทักอยู่บ่อยๆนะคะถ้าเจอเจอหนูนะคะ โอ้ยสวยแล้วนะใกล้จะได้ดูแล้วนะอะไรเงี้ยบางคนทักด้วยนะบอกว่า เป็นคนไทยเหรออะไรอย่างเงี้ยสงสัยเขาไปคุยกันหรือเปล่านะคะ มีคนเล่าให้เขาฟังว่าบ้านนี้เป็นคนไทยปลูกกุหลาบสวยมากอะไรเงี้ย ก็เลยเดินเลาะมาทางนี้อะไรเงี้ยนะคะ เขาเดินออกกำลังกายวันนั้นคุยกับเขา อยู่พักใหญ่เลยค่ะเขาถามแล้วเขาก็บอกว่า ลูกชายเขานี่ไปทำงานเมืองไทยนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะเดินแถวนี้บ่อยๆจะได้ดูดอกไม้สวยๆก็ดีใจค่ะดีใจมาก ที่มีคนชอบ โอเคค่ะคลิปนี้หนูขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวเตรียมยาเตรียมปุ๋ยก่อน นี่ในกระถางนี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะปุ๋ยน้ำ ใส่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยต่อ ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย แค่ แค่แถบนี้เองนะคะ ที่หนูใส่เนี่ย แถวนี้ยังไม่ได้ใส่นะ <laughs> ต้องใส่ปุ๋ยต่ออีกเนี่ย เนี่ย แถวนี้ยังนะคะ ยัง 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 อ้าว จะจบก็ไม่จบ <laughs> ยังคุยต่ออีก ถ้าให้คุยนี่คุยนานเลยนะคะ กลัวเพื่อนๆพี่ๆจะบ่นว่า โอ้ย พูดนานแล้วรำคาญ ไม่อยาก <laughs> ฟังยาว นี่สีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ต่ออีกนิดนึงแล้วกัน นี่สีเหลืองนะคะ นี่กิ่งตาบอดเด็ดเลยค่ะ นี่